ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมกลับมาอีกครั้งกับเกม Roblox ใน map Grow a Garden ทำสวนนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาสอนทำสูตรปั๊มในอีเวนต์ทำอาหารกันนะครับ บอกเลยว่าสามารถทำได้ทุกคนผู้เล่นใหม่นะครับไม่จำเป็นต้องมี Bone Blossom นะก็ทำได้นะครับ จะง่ายและโกงขนาดไหน เรามาดูกันเลย โอเคครับ อาหารที่เราจะใช้ในการปั๊มนะท่านผู้ชมก็คือวัฟเฟิลเท่านั้นนะครับ เป็นระดับ DY นะเพราะสูตรในการทำเนี่ยมันง่ายสุดๆเนี่ยมันใช้มะพร้าว 1 แล้วก็น้อยหน่า 1 เท่านั้นนะครับสำหรับมะพร้าวกับน้อยหน่าเนี่ยก็สามารถหาได้ง่าย ๆเลย ในร้านค้าเมล็ดทั่วไปนี่มะพร้าวท่านผู้ชมเป็นระดับแบบว่า mythical เองนะครับ แล้วก็อย่างน้อยหน่าที่คิดว่าหลายๆ คนก็มีอยู่แล้วนะ เขาแจกจนไม่รู้จะแจกยังไงแล้วนะครับสำหรับน้อยหน่าหรือว่า sugar apple นะท่านผู้ชม แล้วเราก็จะทำให้เจ้าวัฟเฟิลเนี่ยมันใหญ่ด้วย นะครับท่านผู้ชมก็คือยิ่งอาหารเนี่ยมีขนาดใหญ่ นะครับถ้าเราให้เจ้าหมูเนี่ยกินเนี่ยเขาก็จะให้ ของรางวัลเนี่ยมาเยอะขึ้นด้วย นะครับท่านผู้ชมแบบว่าได้รอบหนึ่งนี่ไม่รู้กี่ชิ้นเลย นั่นหมายความว่าน้อยหน่ากับมะพร้าวที่ใช้ในการทำวัฟเฟิลเนี่ยจะต้องมีขนาดใหญ่ด้วยเช่นกัน ซึ่งวิธีการทำผลใหญ่เนี่ยก็มีหลากหลายวิธีเนาะแต่ผมจะเลือกวิธีที่ง่ายที่สุดละกันนะก็คือการใช้สปริงเกอร์แล้วก็สามเขานะเพื่อที่จะให้น้องๆหรือว่าสายฟรีเนี่ยสามารถทำตามได้ แล้วมันก็เร็วมากๆง่ายมากๆนะครับท่านผู้ชมโอเคไหม แล้วก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าสำหรับต้นมะพร้าวเนี่ยจะมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือสปริงเกอร์นะที่มีผลกับเขาเป็นสปริงเกอร์พิเศษเนี่ยที่เราสามารถจะ craft ได้จากโต๊ะ craft ตรงนี้ครับท่านผู้ชม นี่เลยนะ Tropical Mist Sprinkler นะครับผมบอกเลยว่า craft ง่ายมากๆนะ ใช้ผลมะพร้าว 1 ผล แก้วมังกร 1 ผล มะม่วง 1 ผล แล้วก็ Godly Sprinkler อีก 1 อัน นะครับ ง่ายจริงๆท่านผู้ชม แต่ปัญหาคือถ้าเราวางเจ้าสปริงเกอร์ตัวนี้แล้วนะครับ มันจะอยู่ได้แค่ 4 นาทีเท่านั้นนะท่านผู้ชม เราอาจจะต้องรีบกันหน่อย นะครับโอเคครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำสูตร 3 เขากันเลยดีกว่า นะท่านผู้ชมก่อนอื่นนะครับเหมือนเดิมเลยนะถ้าใครที่เคยดูคลิปสูตร 3 เขาผลใหญ่ของผมมานะครับ ซึ่งหลักการวางเหมือนเดิมเลยก็คือวางไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วเราก็รอเวลาสัก 20-30 วินะครับ ค่อยวางอีกตัวหนึ่งนะท่านผู้ชม โอเคครับทุกชมเรียบร้อยนะผมวาง3เขาครบ8ตัวแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มสูตร3เขากันเลยนะโดยการ นี่ย้ายต้นไม้นะครับทั้ง2ต้นมาอยู่ใกล้ๆกันที่เราจะใช้ในการทำวัตถุดิบ นะครับผมจากนั้นนะวางสปริงเกอร์เลยท่านผู้ชมซึ่งสปริงเกอร์เนี่ยเราควรจะใส่ไว้ในคีย์ลัดนะครับเพื่อความเร็วนะท่านผู้ชมผมก็จะมี Basic Sprinkler Advanced Sprinkler Godly Sprinkler Master Sprinkler แล้วก็ Tropical Mist Sprinkler นะครับ จริงๆเนี่ยในร้านค้านะครับมันจะมี Grand Master Sprinkler อีกนะเป็นสีแดงนะครับซึ่งถ้าใครมีเนี่ยก็ควรจะใช้นะแต่สำหรับผมไม่มีนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่เป็นไรปล่อยไปนะแต่ถ้าใครมีก็แนะนำไว้ใช้นะโอเคไหม เรามาวางกันเลย วาง basic ก่อนเอ้ยอย่าขวางได้ไหมสามเขาโอเค basic Advanced Godly Master แล้วก็ Tropical ซึ่ง Tropical จะอยู่ได้แค่4นาทีนะครับ เราต้องดูเวลาให้ดีนะจากนั้นนะครับให้เราเก็บให้หมดเลย นะท่านผู้ชมปึ๊บ ปึ๊บ นี่ เก็บออกจากต้นให้หมดแล้วก็รอสามเขาขวิดครับ นะซึ่งสำหรับใครที่เล่น ID เดียวนะครับก็ให้พยายามเก็บให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะท่านผู้ชมอันนี้เดี๋ยวผมขายแบบผลธรรมดาก่อนโอเคเคลียร์กระเป๋านะครับ แล้วก็รอ ปุ้ม นี่ขวิดมาแล้วท่านผู้ชมเห็นไหมได้เบลเลอร์เลยนะครับ ถ้าใครเป็นสายแบบเล่น ID เดียวนะครับก็เก็บมาเลยท่านผู้ชมนะ เนี่ยเก็บให้ได้เยอะที่สุดจนกว่าสปริงเกอร์จะหมดนะครับแต่ถ้าใครที่เล่นหลาย ID นะ ก็ควรจะ เก็บแล้วรอผลที่ใหญ่ที่สุดแล้วเราล็อกหัวใจไว้นะครับ เดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงว่าสายหลาย ID เนี่ยต้องทำขั้นตอนไหนต่อ นะครับแต่ถ้ามี ID เดียวให้ทำแบบนี้ก็พอ นะครับก็คือพยายามเก็บให้ได้เยอะที่สุด พัวเข้ามาโว้นี่เลยได้เบ้งเบ้ง นะครับถ้าเบ้งเบ้งนี่ล็อกไว้เลยท่านผู้ชม โอเค ย้ำนะครับว่าถ้าเป็นสายเล่น ID เดียวให้เก็บให้ได้เยอะที่สุดนะ จนกว่าสปริงเกอร์จะหมดนะครับ แต่อันนี้ผมเป็นสายหลาย ID ไง ผมก็จะเลือก ผลที่ โตที่สุดนะครับท่านผู้ชมถ้าไม่โตก็ไม่เอานะ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะ300โลได้ท่านผู้ชมผลเนี้ย เดี๋ยวรอฝั่งน้อยหน่าแป๊บหนึ่งครับยังเหลือ Master Sprinkler อยู่นะอีก4นาทีนะครับ สำหรับคนที่เล่นหลาย ID นะครับ พอเราได้ผลที่ใหญ่ตามที่เราต้องการแล้วนะท่านผู้ชม จากนั้นนะครับให้เราใช้อีก ID หนึ่งท่านผู้ชม ที่มีแรคคูนหรือคิซุเนะ สัตว์เลี้ยงที่มีความสามารถในการดูปผลไม้ของผู้เล่นอื่น หรือถ้าใครมีน้อยนะครับก็สามารถใช้ปลาหมึก combo กันไปก็ได้นะครับเพราะว่ามันสามารถ Copy ความสามารถได้ ท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นอีก ID ของผมนะครับ ID เนี้ยมันยังไม่ได้ปลดช่องที่ 8 นะครับท่านผู้ชมก็สามารถใช้ได้แค่ 7 ตัวเนาะก็จะเป็นปลาหมึก 6 แล้วก็แรคคูน1เนี่ยเป็นแรคคูน rainbow เนี่ยเราก็แค่รอครับท่านผู้ชมให้ID รองเนี่ยใช้ปลาหมึกแล้วก็แรคคูนไปขโมยผลจาก ID หลักเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้อยหน่าหรือว่ามะพร้าวนะแล้วก็สามารถเอาไปแจกจ่ายให้กับ ID อื่นๆอีกได้ นะครับแล้วก็ให้ทุก ID เนี่ยช่วยกันทำวัฟเฟิล อย่างที่ผมบอกว่าถ้ายิ่งผลใหญ่เนี่ยมันยิ่งใช้เวลาทำนานนะครับทุกชมโอเคเดี๋ยวผมจะเก็บมาก่อนนะอันนี้คือสภาพของวัฟเฟิลที่ มีขนาดใหญ่นี่ท่านผู้ชม บอกเลยว่าเอาไปส่งหมูนี่ได้เยอะมากๆนะครับเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนะครับแบบขนาดใหญ่นะ อันนี้น้อยหน่าขนาดกี่โลไม่รู้ใส่ไป แล้วก็มะพร้าว ผมจำได้ว่านี่อย่างใหญ่เลยท่านผู้ชมเห็นไหมเฮ้ยนี่ อันนี้367โลนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่ามันจะใช้เวลาทำเท่าไหร่นะครับ โบกเข้าไป นี่ใช้เวลาทำเกือบชั่วโมงท่านผู้ชมฮะ เนี่ยท่านผู้ชมก็ให้ ID อื่นเนี่ยช่วยทำด้วยก็ได้นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็ทำไปแล้วนะเหลืออีก6นาทีเข้ามาเก็บ คือผมจะบอกว่ามันสามารถทำได้ไม่จำกัดเลยนะไม่ว่าท่านผู้ชมจะมีกี่ ID นี่อันนี้อย่างอีก ID หนึ่งนะครับตัวนี้ผมยังไม่ได้ทำอาหารนะ เนี่ยเราก็สามารถให้เขาช่วยได้โดยการเทรด นะครับให้ ID ที่เป็น ID ขโมยเนี่ยนะที่เขามีเยอะๆเนี่ยนะ เนี่ยเราก็เอาน้อยหน่าไปให้อีก ID หนึ่ง ปึ๊บ เอาน้อยหน่าไปแล้วก็ นี่เลยเอาโคโคนัทไป80กว่าโลไม่เป็นไรหรอกเอาไปก่อน โอเคแล้วทีนี้เราก็ใช้ ID ที่ยังไม่ได้ทำอาหารนะครับ ใส่เข้าไปเลย นี่ยัดเข้าไปแล้วก็กดปุ๊บทำอาหารเนี่ยประมาณนี้ครับทุกชม นะให้มันช่วยกันทำอาหารนะครับเพราะยังไงเนี่ยวัตถุดิบเนี่ย มันมีเหลือเฟืออยู่แล้วครับทุกชม อย่างผมเนี่ยมีแรคคูนกับปลาหมึกเนี่ยมันก็ขโมยเรื่อยๆอ่ะ คือวัตถุดิบก็คือไม่จำกัดอยู่แล้วมันใช้แค่อย่างละ1ชิ้นนะขโมยเรื่อยๆส่งวัตถุดิบเรื่อยๆช่วยกัน ทำอาหารเรื่อยๆนะครับแบบนี้ นี่แหละครับคือวิธีการปั๊มนะสำหรับใครที่เล่น ID เดียวนะครับก็จะช้านิดนึงนะมันจะเสียเวลาตรงทำอาหารนี่แหละท่านผู้ชมยิ่งผลใหญ่ก็ยิ่งใช้เวลานาน ส่วนวัตถุดิบอะยังไงมันมีพออยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นคนที่เล่น ID เดียวหรือหลาย ID นะ สุดท้ายก็ไม่มีอะไรแล้วครับท่านผู้ชมก็ทำวัฟเฟิลยักษ์ไปเรื่อยๆนะ แล้วก็รอหมูเนี่ยอยากกินวัฟเฟิลเมื่อไหร่ เราค่อยเทกระจาดนะครับเอายัดให้หมูให้อ้วนพุงแตกตายกันไปเลย นะท่านผู้ชมบอกเลยว่าได้ของรางวัลเยอะมากๆแน่ๆครับ นี่เลยครับคือวิธีการปั๊มของผมนะ ซึ่งอันนี้ผมต้องบอกว่าไอ้สูตรปั๊มเนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนได้นะไม่ว่าจะเป็นสูตรผลใหญ่เนี่ยก็เปลี่ยน จากสามเขากับสปริงเกอร์กลายเป็นพวกแมวแล้วก็กบฟ้าแบบนั้นก็ได้นะครับหรือว่าทำอาหารเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นวัฟเฟิลเสมอไปนะครับถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมเนี่ยมี bone blossom นะก็สามารถที่จะเพิ่ม bone blossom เข้าไปด้วยก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้ได้เป็นเมนูระดับ prismatic นะครับแต่ที่ผมเลือกอันนี้เนี่ยเพราะว่ามันง่ายที่สุดแล้วคิดว่าเด็กๆน้องๆหรือว่าสายฟรีเนี่ยหรือว่าคนที่เพิ่งมาเล่นจริงๆเนี่ยน่าจะทำตามได้นะเพราะว่ามันใช้แค่มะพร้าวกับน้อยหน่าอย่างละผลเท่านั้นนะครับ โอเคประมาณนี้ผมจะบอกว่าเมนูอาหารเนี่ยระดับ DY นะครับก็สามารถที่จะได้นะครับของรางวัลระดับ Prismatic เหมือนกัน ผมเคยได้มาอยู่นะท่านผู้ชมแต่โอกาสได้เนี่ยมันจะน้อยกว่าเมนูอาหารระดับ Prismatic นะครับ ก็ลองปรับใช้กันดูนะท่านผู้ชมอันนี้ผมแค่ทำเป็นไกด์เป็นแบบว่าแนวทางแล้วก็ลองปรับเปลี่ยนกันนะครับ เป็นพื้นฐานให้นะโอเคครับประมาณนี้สำหรับใครที่มีคำถามอะไรก็ Comment ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าผมเห็นผมจะมาตอบทันทีขอบคุณทุกท่านมากๆครับที่คอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายวู้ฮู้